สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม โดยในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาที่ความเคลื่อนไหวในเรื่องของ Formula One กันก่อนเลยนะคะ โดยเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 ค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าคุณสเตฟานโน โดเมนิคลีนะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัท Formula One Group ค่ะ ก็ได้มีการเข้าพบหารือกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรี และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะโดยนายกก็ได้มีการกล่าวต้อนรับประธานโดมินิคลี่ค่ะ เข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลไทยอีกครั้งพร้อมเน้นย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะศึกษาความเป็นไปได้ค่ะ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันได้ในอนาคตนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากการหารือครั้งล่าสุดค่ะ ของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2567 นะคะ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะยกระดับให้ไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของการจัดงานระดับโลกค่ะ รวมทั้งมีการขอบคุณนะที่ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของไทยนะต่อความเป็นไปได้ในการจัดการแข่งขันดังกล่าวนะคะโดยเชื่อว่าการแข่งขันกีฬาระดับโลกเช่นนี้ค่ะ ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของประเทศไทยในการจัดงานระดับสากลนะคะ แต่ว่ายังช่วยส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและท่องเที่ยวของประเทศอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งรัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทำงานร่วมกับทาง Formula One Group อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ ขณะที่ประธานโดมินิคลี่บริษัท Formula One Group เองก็กล่าวว่าการจัดการแข่งขัน Formula One ในไทยเนี่ยจะเป็นโอกาสที่หลากหลาย และมีประโยชน์หลายด้านค่ะทั้งในด้านของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีฐานแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากนักแข่งที่มีชื่อเสียงค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากนี้ทาง Formula One ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถพำนักที่ไทยได้นานขึ้นนะคะ ได้มีการสำรวจวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์ค่ะ รวมถึงเห็นถึงศักยภาพของไทยจากการสนับสนุนของทุกภาคส่วนนะคะ โครงสร้างพื้นฐานที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้โดยยืนยันว่า Formula One Group เนี่ยจะทำงานร่วมกับรัฐบาลไทยอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะศึกษาความเป็นไปได้ และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจแก่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกนะ โดยในโอกาสนี้ค่ะคุณผู้ชมทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการเห็นพ้องนะที่จะทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่จะใช้ประโยชน์จากศักยภาพของ Formula One นะคะในการที่จะส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยว วัฒนธรรมท้องถิ่นในไทยค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการกล่าวถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนนะคะที่จะทำการศึกษาอย่างครอบคลุมเกี่ยวกับสถานที่ที่จะตั้งสนามแข่งนะคะในเมืองที่เหมาะสม การลงทุนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องความเป็นไปได้โดยรวมของการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะขณะที่ประธานบริษัท Formula One Group เองก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าทีมผู้จัดของ Formula One เนี่ยมุ่งเน้นการจัดงานที่สามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของสนามแข่งแต่ละประเทศนะคะซึ่งปัจจุบันเอง Formula One ก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะด้วยฐานผู้ชมกว่า 1.61 ล้านคนนะคะที่มีความหลากหลายมากขึ้นทั้งในกลุ่มของอายุและเพศนะคะทั้งนี้ทีมผู้จัดก็มีการให้ความสำคัญค่ะกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยสูงแล้วก็การสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นว่า Formula One เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มสำคัญค่ะที่จะเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วโลกนะคะซึ่งนายกก็มีการเห็นพ้องแล้วก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะเพื่อที่จะเตรียมการรวมทั้งมีการเน้นย้ำการมีส่วนร่วมกับประชาชนค่ะที่จะรับทราบถึงประโยชน์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็สร้างความสนใจเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะมาต่อที่อีกหนึ่งความร่วมมือค่ะของประเทศไทยนะคะแล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะนายถาวรทันใจค่ะรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้มีการหารือร่วมกับนายคาจิวระโทรุค่ะซึ่งเป็น อัครราชทูตแล้วก็หัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจนะสถานเอกอัครราชทูตประเทศญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะรวม พร้อมกับนางสาวปรียานุชทิพยวัฒน์ค่ะรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากมีเจ้าหน้าที่จากกรมการข้าวกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะและนางสาวปริยาเสวตจินดาค่ะผู้อำนวยการสำนักการเกษตรต่างประเทศนะคะได้มีการประชุมนะคะณห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการหารือถึงผลสำเร็จจากความร่วมมือที่ผ่านมานะคะอาทิการประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะ The Capacity Building Workshop on Carbon Credit นะคะ Methodology for Biochar and Other Carbon Dioxide Removal นะคะซึ่งเป็นการร่วมดำเนินงานระหว่างกรมวิชาการเกษตรแล้วก็หน่วยงาน National Agriculture and Food Research Organization ของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็การต่อยอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านของการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่ทั่วโลกเนี่ยต่างจับตามองนะคะในโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการติดตามสถานการณ์นะคะดำเนินงานในการแก้ไขเรื่องของปัญหาสินค้าเกษตรระหว่างกันค่ะรวมทั้งมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญในด้านของเรื่องอาหารปลอดภัยนะเพื่อให้ผู้บริโภคทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้อาหารที่มีคุณภาพได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยนะคะซึ่งก็จะได้หารืออย่างใกล้ชิดในการประชุมภายใต้ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดไทยญี่ปุ่นนะคะครั้งที่ 15 ที่จัดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2568 อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายได้มีการแลกเปลี่ยนนะคะการเชิญเข้าร่วมการจัดงานที่ชื่อว่าโยโกฮาม่าเอ็กซ์โป 2027 ของทางฝ่ายญี่ปุ่นด้วยนะคะและสำหรับฝ่ายไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีการเชิญหน่วยงานของญี่ปุ่นนะคะเข้าร่วมการจัดแสดงมหกรรมพืชสวนโลกของจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 จนถึง 14 มีนาคม 2570 นะคะภายใต้แนวคิด Diversity of Life นะคะ Connection People นะคะ Water and Plants for Sustainable Living นะคะความหลากหลายแห่งสรรพชีวิตนะคะสายสัมพันธ์แห่งผู้คนสายน้ำและพืชพันธุ์นะคะสู่การดำรงชีวิตที่ยั่งยืนค่ะแล้วก็มีการเชิญเข้าร่วมงานนะคะมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมาค่ะหรือว่าโคราชเอ็กซ์โปนะคะ 2029 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 พฤศจิกายน 2572 นะคะถึง 28 กุมภาพันธ์ 2573 นะคะภายใต้แนวคิดธรรมชาติและพันธุ์พืชเขียวขจีอนาคตแห่งโลกสีเขียวค่ะซึ่งนับว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในด้านของพืชสวนของทั้งสองประเทศต่อไปด้วยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนก็ใช่หมดเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก
ออกไปเที่ยว ไปสร้างสิ่งดีๆให้โลก
เมืองไทย
และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกัน
ไหมครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ค่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกประเด็นสำคัญเลยเรื่องของมรดกโลกค่ะคุณผู้ชมซึ่งในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีมรดกโลกอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเข้าไปในบัญชีชั่วคราวในช่วงนี้นะโดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรมค่ะครั้งที่ 1/2568 นะคะโดยมีนางโชติกาอัครกิจโสภากุลค่ะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็นายพนมบุตรจันทรโชติค่ะอธิบดีกรมศิลปากรผู้ทรงคุณวุฒิและอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะณศูนย์ประชุมชั้น 8 อาคารวัฒนธรรมวิสิตค่ะกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็มีการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ด้วยนะคะนางสาวสุดาวรรณก็ได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรมครั้งที่ 1/2568 ที่ประชุมเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาในวาระต่างๆนะคะอย่างเช่นการนำเสนอพระปาง วัดอรุณราชวรารามค่ะเพื่อเข้าบรรจุเข้าสู่บัญชีชั่วคราวนะในชื่อพระปางวัดอรุณราชวรารามอัตลักษณ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมในพุทธศาสนาประเภทพระปางนะที่มีความโดดเด่นที่สุดค่ะเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคเอเชียนะคุณสมบัติที่เลือกนำเสนอก็จะตรงตามเกณฑ์มรดกโลกข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ค่ะก็คือเป็นผลงานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมชิ้นเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระปางในศิลปะอยุธยาค่ะและพัฒนามาเป็นลักษณะเฉพาะของพระปางที่มีเพียงหนึ่งเดียวในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะซึ่งนางสาวสุดาวรรณก็กล่าวว่าขั้นตอนการนำเสนอแหล่งมรดกโลกเพื่อที่จะขอบรรจุรายชื่อในบัญชีชั่วคราวหลังจากนี้เนี่ยต้องเสนอให้คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกนะคะแล้วก็คณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็นำเสนอเอกสารไปยังศูนย์มรดกโลกค่ะเพื่อที่จะรับรองบรรจุรายชื่อในบัญชีเบื้องต้นนะคะในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นี้ค่ะโดยที่ประชุมได้มีการพิจารณากำหนดกรอบเวลาการนำส่งเอกสารนะคะขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกฉบับสมบูรณ์ค่ะของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในบัญชีชั่วคราวนะเนื่องจากการส่งเอกสารรอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ค่ะที่จะต้องมีการประเมินขั้นต้นนะคะประกอบกับข้อกำหนดที่ให้รัฐภาคีค่ะสามารถที่จะนำเสนอแหล่งเข้าสู่พิจารณาของคณะกรรมการมรดกโลกได้เพียงปีละ1แหล่งนะคะแล้วก็มีการจำกัดจำนวนแหล่งที่บรรจุเข้าสู่วาระการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกเพื่อพิจารณาการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกปีละไม่เกิน 33 แหล่งค่ะคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรมจึงพิจารณากำหนดกรอบเวลาในการนำส่งเอกสารของแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่จะเสนอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาภายในประเทศอย่างเป็นธรรมนะคะซึ่งปัจจุบันไทยเองเนี่ยมีแหล่งมรดกโลกวัฒนธรรมนะคะในบัญชีชั่วคราว 4 แหล่งด้วยกันค่ะได้แก่กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้งนะคะปราสาทเมืองต่ำแล้วก็ปราสาทปลายบัตรค่ะแล้วก็2อนุสถานแหล่งต่างๆนะคะแล้วก็ภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเชียงใหม่นครหลวงล้านนาค่ะ3พระธาตุพนมค่ะกลุ่มสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์และภูมิทัศน์ที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็4สงขลานะคะแล้วก็ชุมชนที่เกี่ยวเนื่องริมทะเลสาบสงขลานะคะนอกจากนี้ค่ะฝ่ายเลขาก็ได้มีการรายงานต่อที่ประชุมนะคะให้รับทราบ2เรื่องดังนี้นะคะก็คือ 1 การส่งเอกสารขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกฉบับสมบูรณ์ค่ะของแหล่งวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะไปยังศูนย์มรดกโลกค่ะณกรุงปารีสรอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็ความคืบหน้าปัจจุบันศูนย์มรดกโลกก็ได้มีการส่งสำเนาเอกสารดังกล่าวนะคะไปยังสภาการโบราณสถานสากลนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่2ก็คือเรื่องของภารกิจการลงพื้นที่ของผู้เชี่ยวชาญค่ะในการให้คำปรึกษาแนะนำกรณีการประเมินผลกระทบนะคะต่อแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะจากโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงค่ะช่วงสถานีอยุธยานะคะเมื่อเดือนมกราคม 2568 โดยได้มีการประชุมนะคะที่จะรับฟังข้อมูลร่วมกับทุกภาคส่วนค่ะซึ่งข้อเสนอนะคะข้อแนะนำเบื้องต้นของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเสนอให้มีการปรับปรุงรูปแบบนะคะโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงปรับลดขนาดแล้วก็ความสูงของสถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะแล้วก็สันรางลงนะคะพร้อมทั้งเลื่อนตำแหน่งที่ตั้งอาคารค่ะของสถานีรถไฟความเร็วสูงให้มีระยะห่างจากสถานีรถไฟอยุธยานะคะที่เป็นโบราณสถานมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ยังมีการผลักดันนะคะแผนปฏิบัติการค่ะการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนานครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะที่ถูกจัดให้เป็นแผนระดับ 3 ค่ะให้เป็นที่รับรู้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ปฏิบัติในแนวทางเดียวกันซึ่งกรมศิลปากรนะคะจะประสานทางด้านของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมค่ะเพื่อที่จะนำเสนอต่อทางครม.นะคะ และกรมศิลปากรยังได้มีการประชุมหารือกับกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะที่จะปรับปรุงผังเมืองรวมพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่ด้านทิศตะวันออกของเกาะเมืองหรือว่าอโยธยาค่ะซึ่งเป็นบริเวณที่จะตั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงในช่วงสถานีอยุธยาให้เป็นพื้นที่การอนุรักษ์โบราณสถานนะคะแล้วก็มีการปกป้องรักษาคุณค่าโดดเด่นระดับสากลค่ะโดยแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นนครประวัติศาสตร์นะคะของพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ติดตามภารกิจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ในงาน Thailand Sustainable Tourism Conference 2025 ครั้งที่ 1 โดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาและกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Soft Power กลไกการสร้างความยั่งยืนให้การท่องเที่ยวไทยพร้อมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในวงการท่องเที่ยวยั่งยืนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แนวปฏิบัติที่ดีและสร้างความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนรับชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Fanpage กรมประชาสัมพันธ์เวลา 10:30 น.และ 13 น.ติดตามข่าวสารทาง NBT และสถานีวิทยุในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมในช่วงสัปดาห์ก่อนนอกจากภาพยนตร์ไทยนะที่มีการเปิดตัวไปแล้วก็มีภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะจากทาง Walt Disney ค่ะซึ่งก็มีการเปิดตัวเช่นกันนั่นก็คือ Snow White ฉบับคนแสดงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูค่ะตั้งแต่เริ่มคัดเลือกนักแสดงเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่านางเอกของเรื่องที่มารับบท Snow White อย่างราเชล เซกเลอร์เนี่ยเธอมี character ที่แตกต่างจาก Snow White ที่อยู่ในนิทานและวรรณกรรมภาคแอนิเมชันที่ดิสนีย์เคยประสบความสำเร็จอย่างสิ้นเชิงนะคะเพราะว่าราเชลเนี่ยเธอมีเชื้อสายละตินนะอย่างโคลอมเบียผิวของเธอก็เลยอาจจะไม่ได้ดูขาวดุจหิมะเหมือนกับที่ทางนิยายเนี่ยได้บรรยายเอาไว้นะคะอันนี้ก็คือข้อถกเถียงแรกนะคะที่แฟนๆของดิสนีย์มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะต่อมาก็จะมีข้อถกเถียงตามมาอีกนั่นก็คือการที่เรเชล เซกเลอร์ค่ะก็ได้มีการบอกเล่าถึงการพยายามนำเสนอมุมมองของตัวละครสโนไวท์ในแบบที่แตกต่างออกไปจากภาพยนตร์แอนิเมชันคลาสสิกในปี 1937 นะคะ โดยเธอได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง Variety ว่า Snow White ในแบบฉบับของเธอนั้นจะแตกต่างจากฉบับดั้งเดิมในหลายแง่มุมค่ะ อย่างเช่น ความเป็นผู้นำนะแล้วก็การค้นพบตัวตนของ Snow White ซึ่งถ้าเป็นเนื้อเรื่องต้นฉบับดั้งเดิมเนี่ยจะนำเสนอในแง่มุมที่ว่าหญิงสาวที่ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยกำลังรอให้เจ้าชายมาช่วยนะ ซึ่งเรเชลก็อธิบายว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปี 1937 อีกต่อไปแล้ว เราจะเขียน Snow White ในแบบที่เจ้าชายไม่จำเป็นต้องมาช่วย และ Snow White เองก็จะไม่ฝันถึงรักแท้นะ นอกจากนี้เธอยังเสริมอีกว่าตัว Snow White ในแบบของเธอที่ใฝ่ฝันเนี่ยจะเป็นแบบที่อยากจะเป็นผู้นำโดยที่เธอรู้ว่าเธอสามารถเป็นได้หากเธอไม่หวั่นไหว ยุติธรรมกล้าหาญและจริงใจนะ ความคิดเห็นของเรเชลนางเอกของเรื่องเนี่ยกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกนะ สร้างความไม่พอใจในหมู่ของแฟนๆภาพยนตร์ต้นฉบับ ซึ่งมองว่าความคิดเห็นของเรเชลเป็นการไม่ให้เกียรติต่อเรื่องราวคลาสสิกนะคะแล้วก็มรดกที่ดิสนีย์ได้สร้างเอาไว้ อย่างไรก็ตามค่ะกระแสตอบรับเชิงลบในช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เรเชลรู้สึกท้อแท้แต่อย่างใดนะคะเธอยังคงแสดงความเห็นว่าเวอร์ชั่นใหม่ของ Snow White นั้นมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะฟื้นคืนแก่นแท้ของเรื่องราวดั้งเดิมนะคะพร้อมทั้งทำให้เรื่องราวเนี่ยมีความสมเหตุสมผลสำหรับผู้ชมรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะโดยเธอเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการ Good Morning America ว่าการได้รับบท Snow White นั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตของฉัน ฉันคิดว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันถึงการได้รับโทรศัพท์แบบนี้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษมากในฐานะแฟนตัวยงของดิสนีย์และการที่ได้ทำให้ Snow White มีชีวิตขึ้นมาในแบบที่ไม่ซ้ำใครเนี่ยถือเป็นโอกาสอันงดงามและฉันเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะแน่นอนว่าสำหรับภาพยนตร์ของดิสนีย์เนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการคัดเลือกสำหรับผู้ที่ให้เสียงภาษาไทยนะรวมถึงผู้ที่จะมาให้เสียงสโนไวท์ในแต่ละประเทศด้วยนะคะโดยผู้ที่ให้เสียงสโนไวท์ในแบบฉบับภาษาไทยนะก็คือโบเมลดาสุศรีค่ะซึ่งตอนนี้เธอกำลังโด่งดังในบทของบุญตานะคะในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะส่วนฝั่งของราชินีใจร้ายก็จะเป็นคุณนัทมีเรียนะคะซึ่งการแคสเสียงภาษาไทยสำหรับแฟนๆชาวไทยเนี่ยถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรนะซึ่งแฟนๆมองว่าแคสนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วนะคะทีนี้หลังจากภาพยนตร์ Snow White ฉบับคนแสดงเนี่ยคุณผู้ชมได้เปิดตัวไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มีนาคมนะคะที่ผ่านมากระแสตอบรับในเรื่องของรายได้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับในเรื่องรายได้ของภาพยนตร์ Live Action ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์หลายๆคนนะคะ เพราะบอกว่าดิสนีย์ยังไงก็คือดิสนีย์นะคะ ยังไงก็ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้ไม่ยากอยู่แล้วนะ เรื่องนี้ได้ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งในชาร์ตบ็อกซ์ออฟฟิศของอเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในหลายๆประเทศค่ะ แม้ว่าคำวิจารณ์ของนักวิจารณ์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลค่ะคุณผู้ชม Snow White ทำรายได้ทั่วประเทศในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราวๆ 87.3 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะในช่วงสุดสัปดาห์แรกนะที่ออกฉาย โดยเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้เนี่ยคุณผู้ชมมาจากทวีปอเมริกาเหนือนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่ายังต่ำกว่าที่ทางผู้สร้างคาดเอาไว้พอสมควรนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามีรายงานว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมใช้ทุนสร้างมากกว่า 270 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ในแง่ลบจากเหล่าวิจารณ์นะแต่ว่าแฟนๆที่ไปชมในภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์หลายคนก็บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดที่หลายๆคนพูดถึงกันค่ะคืออาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับที่คาดหวังเอาไว้แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะซึ่งนักแสดงที่ได้รับคำวิจารณ์ในแง่ดีและถูกมองว่าเป็นนักแสดงคนสำคัญนะที่แบกภาพรวมของเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมก็คือเรเชล เซกเลอร์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่แล้วนะคะ
เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเข้าสู่ในระบบประสาทมันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ในปัจจุบัน โดยการฉีดวัคซีนในสัตว์เลี้ยงตั้งแต่อายุประมาณ 3 เดือนขึ้นไปก็มีการฉีดวัคซีนประจำปีอยู่ทุกปี
ต้องพาน้องไปฉีดวัคซีนประจำปีนะคะ
อย่าลืมนำน้องๆ ไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้ากันด้วยนะคะ
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมเรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปยังประเทศที่เรียกได้ว่ามีแต่เรื่องเล่าแฟนตาซีและถูกเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งนางฟ้านะนั่นก็คือประเทศสกอตแลนด์นั่นเองนะคะสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าสระนางฟ้าค่ะคุณผู้ชมสระนางฟ้าอันงดงามนี้นะคะตั้งอยู่ที่แกรนด์บิโดนะคะบนเกาะสกายค่ะที่บริเวณสระน้ำแห่งนี้ที่ตั้งอยู่สามารถมองเห็นภูเขาคุยลินอันงดงามได้ด้วยนะซึ่งแหล่งนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณนั้นก็จะล้วนไหลลงมาจากหุบเขาคุยลินนะแหล่งน้ำต่างๆนะรวมทั้งลำธารที่มีน้ำตกที่เรียกว่าสระนางฟ้าด้วยนะคะต้องบอกว่าสระนางฟ้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมค่ะสำหรับนักเดินป่าเลยทีเดียวนะเนื่องจากว่าสระน้ำแห่งนี้เป็นสระน้ำที่มีความสวยงามค่ะเกิดจากน้ำพุบนภูเขาที่ใสสะอาดนะซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมความสวยงามของธรรมชาตินะจากจุดจอดรถไปตามเส้นทางยาว 2.4 กิโลเมตรได้เลยนะคะน้ำที่อยู่ในสระน้ำนางฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าใสราวกับคริสตัลเลยทีเดียวนะเหมาะสำหรับนักว่ายน้ำผู้ใจกล้าค่ะถามว่าทำไมต้องใจกล้าล่ะเพราะว่าน้ำที่สระนี้เนี่ยเขาบอกว่าเย็นยะเยือกสุดๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลงไปเนี่ยก็ต้องทนความหนาวเย็นสักหน่อยนะเขาแนะนำว่าใครที่ชอบดำน้ำเนี่ยสระนี้ก็เหมาะกับกิจกรรมดำน้ำด้วยเช่นกันนะแม้ว่าในปัจจุบันนะสถานที่แห่งนี้จะสวยงามดั่งภาพฝันนะคุณผู้ชมแต่รู้หรือไม่ว่า Fairy Pool หรือว่าสระนางฟ้าในอดีตเคยเป็นสมรภูมิรบค่ะคุณผู้ชม และก็เป็นสมรภูมิการรบครั้งสุดท้ายที่สูญเสียชีวิตไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ระหว่างชนเผ่าตระกูลแมคคราวแห่งดันวีแกนนะคะ แล้วก็ชนเผ่าตระกูลแมคโดนัลล์แห่งสลีทนะโดยศึกครั้งสุดท้ายนั้นตระกูลแมคโดนัลล์ได้รับชัยชนะไปค่ะ แต่ว่ามีการกล่าวขานกันว่าการสู้รบในครั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันดุเดือดมาก แล้วก็มีการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงจนถึงขนาดที่ว่าสระน้ำนางฟ้าเปลี่ยนจากสีฟ้าใสเป็นสีแดงเลยทีเดียวนะตำนานนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมาด้วยคุณผู้ชม แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ และแนวโน้มว่าศึกนั้นก็เคยเกิดขึ้นจริง เพราะว่าการสู้รบที่ยิ่งใหญ่มากในครั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันยิ่งใหญ่จนถึงขนาดที่กษัตริย์สกอตแลนด์เนี่ยจะต้องเข้ามาแทรกแซงค่ะเพื่อที่จะยุติสงครามในครั้งนี้เลยนะคะแล้วก็ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยตระกูลแมคโดนัลล์นะคะก็ได้มีการสถาปนาตนเองเป็นกองกำลังรบที่แข็งแกร่งค่ะแล้วก็มีการเคารพนับถือไปทั่วทั้งหมู่เกาะอังกฤษ แต่ไม่ใช่ว่าคนในตระกูลนี้เนี่ยจะกระหายสงครามขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ไปทางเรื่องของศิลปะด้วยเหมือนกันพลเมืองของตระกูลนี้เขาก็อาจจะเป็นนักกวีบ้างเป็นนักดนตรีบ้างนะคะบางคนก็กลายเป็นนักการเมืองคนสำคัญเป็นนักวิชาการรวมไปถึงเป็นนักบวชด้วยนะกลับมาที่สระนางฟ้าค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสระแห่งนี้เนี่ยมีความสวยงามมากคุณผู้ชมวิวทิวทัศน์สวยงามสุดๆไปเลยก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาที่นี่คือเป็นที่นิยมทั้งนักท่องเที่ยวในประเทศรวมไปถึงต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นรถลาต่างๆที่จะมาจอดที่จุดจอดรถเนี่ยคุณผู้ชมก็เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยจะมีความเข้มงวดค่ะในเรื่องของการจราจรสักนิดนึงค่ะรวมไปถึงเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยนะคะเรื่องของการรักษาความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้มงวดทีเดียวนะคะห้ามที่จะทิ้งขยะไว้โดยเด็ดขาดนะคะโดยในช่วงที่มีการเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวที่มีคนมาท่องเที่ยวสูงที่สุดนะคะอย่างเช่นในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมเขาบอกการจราจรที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากนะคะที่จุดจอดรถคือหนาแน่นมากจริงๆเขามีคำเตือนเลยนะคะว่าหากคุณสังเกตว่าการจราจรที่แยกคาโบสหนาแน่นจนเกินไปแล้วก็เขาบอกเลี้ยวรถกลับเลยไม่ต้องไปแล้วนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหาทางกลับยากมากคุณผู้ชม เพราะว่าทางเขาเนี่ยมันจะเป็น one way นั่นเองนะคะเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะออกลำบากสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของสระนางฟ้านะคะ แต่ในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นสมรภูมิรบนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าสระนางฟ้าที่นี่เนี่ยสวยงามจริงๆ แล้วก็หลายๆประเทศในสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องแฟนตาซีแล้วก็นางฟ้าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าอีกหนึ่งของอีกหนึ่งมุมของทางยุโรปนะที่มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ